คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของปราสาทพระวิหาร มรดกโลกที่ไทยและกัมพูชาเคยพิพาทกันมาอย่างยาวนาน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในสมรภูมิแห่งนี้มีจุดยุทธศาสตร์แห่งใหม่ที่กำลังถูกจับตา และกำลังเปลี่ยนแปลงเกมทั้งหมด นั่นคือภูมะเขือ ภูเขาเล็กๆในจังหวัดศรีสะเกษที่กลายเป็นหัวใจของความขัดแย้งครั้งล่าสุด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการแย่งชิงพื้นที่ แต่คือเกมการเมืองและการทหารที่ซับซ้อน เกินกว่าข่าวทั่วไป จะบอกเล่าให้คุณฟังได้ครบถ้วน โปรดเตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากนี้ทุกความเชื่อเกี่ยวกับเขาพระวิหารของคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เส้นทางสู่ยอดปราสาทที่ถูกปิดตาย ลองจินตนาการถึงภาพถ่ายดาวเทียมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แสดงให้เห็นถนนคอนกรีตสายใหม่จากฝั่งกัมพูชาที่คดเคี้ยวขึ้นสู่เขาพระวิหาร เส้นทางนี้ไม่ใช่ถนนธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของกัมพูชาที่จะเข้าถึงปราสาทอันเป็นที่รักให้ได้ แต่ทำไมการสร้างถนนสายนี้ถึงเป็นปัญหา เราต้องย้อนกลับไปดูที่ภูมิประเทศของพื้นที่นี้กันก่อน บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา มีเทือกเขาพนมดงรักเป็นพรมแดนธรรมชาติ โดยมีสันปันน้ำซึ่งเป็นแนวแบ่งทิศทางการไหลของน้ำ เป็นเส้นแบ่งเขตแดนตามสนธิสัญญาในอดีต ตามหลักภูมิศาสตร์ สันปันน้ำอยู่ที่ฝั่งไทยอย่างชัดเจน แต่คำตัดสินของศาลโลกในอดีต กลับทำให้ตัวปราสาทตกเป็นของกัมพูชา ถึงแม้ทางขึ้นหลักจะอยู่ที่ฝั่งไทยก็ตาม ทำให้กัมพูชาต้องหาทางสร้างเส้นทางขึ้นปราสาทจากฝั่งตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะภูมิประเทศที่ลาดชัน และนั่นคือเหตุผลที่ภูมะเขือ และผามออีแดง ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของพื้นที่ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดทางยุทธศาสตร์ เพราะใครก็ตามที่ควบคุมสองจุดนี้ได้ ก็เท่ากับว่าสามารถควบคุมเส้นทางเข้าออกปราสาทพระวิหารได้ทั้งหมด ปฏิบัติการพลิกเกม เมื่อไทยตัดสินใจตัดเส้นเลือดใหญ่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งไทยและกัมพูชา ต่างก็พยายามเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างภูมะเขือ กัมพูชาพยายามสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งบันไดเหล็ก กระเช้าไฟฟ้าและถนนคอนกรีต เพื่อลำเลียงกำลังพลและเสบียงขึ้นสู่ปราสาท โดยไม่สนใจข้อตกลงที่เคยทำไว้กับไทย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ กองทัพไทยได้ตัดสินใจปฏิบัติการพลิกเกม ด้วยการเข้ากวาดล้างทหารกัมพูชาที่ปลายภูมะเขืออย่างเฉียบขาด การเข้ายึดพื้นที่ครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะสามารถยึดฐานที่มั่นของกัมพูชาได้แล้ว ยังมีการทำลายบันไดและกระเช้าไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางหลักในการส่งกำลังบำรุงด้วย นี่คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชาอย่างแท้จริง เพราะเมื่อภูมะเขือตกอยู่ในมือของไทย การลำเลียงเสบียงอาหารและกำลังพลขึ้นสู่ปราสาทจากฝั่งกัมพูชา ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ทำให้ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่บนเขาพระวิหาร ตกอยู่ในภาวะเปราะบางถึงที่สุด อนาคตที่น่าจับตา เจรจาหรือเผชิญหน้า ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อยึดปราสาทคืน แต่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ไทยจะไม่ยอมให้พฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงเกิดขึ้นอีกต่อไป การเข้ายึดภูมะเขือเปรียบเสมือนการบีบไข่ ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง และแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ในสายตานานาชาติ ปราสาทจะเป็นของกัมพูชา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เส้นทางสู่ปราสาทก็ยังอยู่ในเงื้อมมือของไทย สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้กัมพูชาต้องเลือกระหว่างเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกัน หรือเผชิญหน้าเพื่อยึดพื้นที่คืน ซึ่งอาจนำไปสู่ความรุนแรงครั้งใหม่ ไม่ว่าทางเลือกจะเป็นอย่างไร ภูมะเขือได้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งความขัดแย้ง และเป็นกุญแจสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในอนาคตอย่างแน่นอน